มาต่อที่คำถามต่อมาครับ สมัครสอบต.ไม่ต้องมีผู้ช่วยหาเสียงได้ไหมครับ ได้ครับ การเป็นผู้สมัครนั้นนะครับไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องมีผู้ช่วยหาเสียง หลักของมันคือมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ไม่ได้บังคับนะครับถ้าท่านอยากจะมีผู้ช่วยหาเสียง ท่านก็มีได้ก็โดยไปแจ้งรายชื่อให้แก่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนแล้วค่อยให้ผู้ช่วยหาเสียงไปช่วยท่านหาเสียงแล้วก็ต้องจ่ายค่าแรงให้เขาด้วย ค่าแรงที่จ่ายให้เขานั้นก็คิดตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำให้เขาทำงานกี่วันก็จ่ายวันที่เขาทำงานจริงนะครับตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละจังหวัด นะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะครับจะต้องมายื่นนะครับให้แก่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับไม่เกินเก้าสิบวัน แล้วก็ทุกคนจะแพ้จะชนะก็มีหน้าที่ต้องยื่นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จ่ายไปในการหาเสียงเลือกตั้งนั่นก็คือค่าใช้จ่ายเริ่มตั้งแต่นู่นแหละครับใบรับรองแพทย์ นะครับใบรับรองแพทย์ ค่าไปถ่ายรูป ค่าสมัคร ค่าถ่ายเอกสารค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนั่นคือค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งท่านต้องรวบรวมไว้นะครับเมื่อเลือกตั้งเสร็จท่านจะได้เอามาแจ้งที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดของท่านนะครับคำถามนี้จึงตอบได้เลยว่าไม่มีผู้ช่วยหาเสียงได้ไหมได้ไม่บังคับนะครับ คำถามต่อมาครับ หมดวาระแล้วเดินออกไปขอบคุณชาวบ้านได้ไหมครับ หมดวาระแล้วก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่หมดวาระ ถามว่า ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนได้ไหมไปเดินบอกกล่าวขอบคุณนกยกมือไหว้ประชาชนได้ไหมก็ไม่ห้ามนะครับ ไม่ห้าม นะครับท่านจะเดินไปขอบคุณหรือจะเดินไปหาเสียงนะครับได้เลยนะครับ ท่านจะสมัครต่อก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยก็ถือโอกาสเข้ามาอีกสมัยหน้านะครับ ก็เป็นการหาเสียงไปในตัว ก็ก็ไม่ห้ามครับทั้งขอบคุณทั้งหาเสียงรวมรวมกันไปก็ไม่เป็นไรครับนะครับเพราะว่าเราหาเสียงได้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมานะครับอันนี้ก็คือกรณีของการหาเสียงนะครับก็การขอบคุณก็น่าจะทำนองคล้ายๆกันนะครับ คำถามต่อมาครับ หมดวาระยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะไปแจ้งผู้ช่วยหาเสียงได้วันไหนคะ การแจ้งผู้ช่วยหาเสียงนั้นนะครับมีหลักก็คือ จะให้เขาไปหาเสียงวันไหน ขอให้แจ้งล่วงหน้าหนึ่งวัน อ่ะง่ายๆนะครับ จะให้เขาไปหาเสียงช่วยวันไหน นะครับขอให้แจ้งล่วงหน้า ต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนึ่งวัน นะครับแจ้งแล้วก็ให้เขาไปหาเสียงช่วยได้ คำถามท่านว่า ต้องแจ้งหลังครบวาระไหมผมเติมให้ก็แล้วกัน คือท่านอยากจะให้เขาไปหาเสียงพรุ่งนี้เลย ก็ได้แต่ขอให้แจ้งก่อน พรุ่งพรุ่งนี้แจ้งมาเมื่อคืนนี้ก็พาเขาไปหาเสียงเลยไม่ต้องรอให้ครบวาระก็ได้ เพราะการหาเสียงผมย้ำแล้วว่าการหาเสียงนั้นให้หาเสียงได้นู้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมาแล้ว นะครับฉะนั้น ไม่ต้องรอให้ครบวาระไม่ต้องรอให้ไปสมัครหากท่านจะหาเสียงหรืออยากจะให้ผู้ช่วยหาเสียงไปหาเสียงตั้งแต่วัน พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับก็ทำได้เพียงแต่ว่าต้องปฏิบัติไปตามเงื่อนไขของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเฉพาะผู้ช่วยหาเสียงหากจะให้เขาไปหาเสียงช่วย ให้แจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบก่อน ก่อนวันดำเนินการก็แนะนำว่านะครับแจ้งก่อนหนึ่งวัน แจ้งเสร็จแล้วปุ๊บวันต่อไปก็พาเขาไปหาเสียงได้เลยนะครับนะครับก็คือ ถามว่าแจ้งวันไหนก็คือตอบเป็นหลักการก็แล้วกันว่า ท่านสะดวกวันไหนท่านอยากจะไปหาเสียงวันไหนแจ้งได้เลย ไม่ต้องรอไปถึงครบวาระไม่ต้องรอให้สมัครซะก่อนอยากจะให้เขาไปหาเสียงช่วยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คำถามต่อมาครับ หาเสียงคนเดียว ได้ไหมครับอาจารย์ช่วยตอบหน่อยอ๋อหาเสียงคนเดียวได้ไหมได้สิครับ เราเป็นผู้สมัครเราไม่อยากมีผู้ช่วยหาเสียง เราหาเสียงคนเดียวได้ไหมได้ เพราะบางทีหมู่บ้านเล็กๆนิดเดียวเอง นะครับประมาณยี่สิบหมู่บ้านสามสิบหมู่บ้านนะครับไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยหาเสียงก็ได้เพราะว่าถ้ามีผู้ช่วยหาเสียงก็ต้องไปแจ้งกกตจังหวัดบางทีหมู่บ้านก็อยู่ไกลจังหวัดนะ เราเราสามารถหาเสียง ลำพังเฉพาะตัวเราเองก็ได้ ไม่ต้องมีพาหนะก็ได้หมู่บ้านเล็กๆก็เดินไปในหมู่บ้านก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าใครอยากมีผู้ช่วยหาเสียงก็ได้ ไม่ได้บังคับเป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกดังนั้นคำถาม ที่บอกว่าหาเสียงคนเดียวได้ไหมครับอาจารย์ช่วยตอบน้อยก็ก็ตอบแล้วนะครับทำได้นะครับไม่ห้ามไม่บังคับ นะครับหาเสียงคนเดียวโดยลำพังก็ได้จะมีป้ายหาเสียงหรือไม่ก็ได้ไม่บังคับจะมีโปสเตอร์หรือไม่ไม่บังคับจะมีพาหนะในการหาเสียงหรือไม่ไม่บังคับนะครับ ทำสปอร์ตหรือไม่ไม่บังคับนะครับเราหาเสียงแค่เดินไปบอกกล่าวชาวบ้านเฉยๆแค่นี้ก็ได้ไม่บังคับเช่นเดียวกันนะครับแม้กระทั่งสมัครแล้วนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าไปหาเสียงหน่อยแม้จะสมัครคนเดียวก็ไปนะอย่าประมาทนะเกิดชาวบ้านเขาไม่ไปลงคะแนนให้ไม่ได้เป็นนะครับไม่ได้เป็น โอเคนะครับ มาต่อที่ท่านต่อมาครับ นายกแต่งตั้งเลขาที่เคยติดคุกมาแล้วจะมีความผิดไหมและความผิดย้อนหลังได้ไหมครับ ตำแหน่งเลขา ไม่มีกฎหมายเขียนเรื่องคุณสมบัติ ไว้ นะครับเหมือนกับ นายก รองนายกหรือสมาชิกสภาอบต อันนี้เขียนไว้ เขียนไว้เยอะด้วยแต่เลขาไม่ได้เขียน เลขาเนี่ยจะมีเขียนไว้อยู่กฎหมายเลือกตั้ง ท้องถิ่น มาตราเดียวคือ ไม่เป็นบุคคลถูกจำกัดสิทธิ์ นะครับเลขาเนี่ยต้องไม่เป็นบุคคลที่ถูกจำกัดสิทธิ์หมายความว่า ถ้าไม่ไปเลือกตั้ง ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์อยู่ สองปี ระหว่างถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ย เพราะเหตุไม่ไปเลือกตั้งนั้นจะแต่งตั้งเป็นเลขาไม่ได้ นอกจากนั้นเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆนั้น ไม่ได้เขียนห้ามไว้เลย ดังนั้นคำถามที่ท่านบอกว่า เลขานายกแต่งตั้งเลขาติดคุกเคยติดคุกมาแล้วผิดไหมก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับและความผิดย้อนหลังได้ไหมก็ก็มันไม่ผิดอะไรก็ไม่ต้องไปเอาย้อนหลังนะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับ